ที่ชุมชนหมู่บ้านพัฒนาทิพาวาสเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร นายชูศักดิ์อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมในโครงการชุมชนสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพลตรีนรินทรักษ์เชษฐศิริ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกรุงเทพมหานคร กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดงาน สำหรับโครงการชุมชนสัมพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จัดขึ้น เพื่อให้ประชาชนได้แสดงออกถึงความต้องการ ความคิดเห็นที่อยู่ในกรอบประชาธิปไตย ที่ถูกต้องสมบูรณ์อย่างแท้จริง พร้อมทั้งได้จัดกิจกรรมสานเสวนา ให้คนในชุมชนได้มีส่วนร่วม มีการพบปะพูดคุย ร่วมกันแสดงความคิดเห็นถึงข้อดี ข้อด้อย และความต้องการของชุมชน สร้างความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชน สร้างจิตสำนึกรักชาติ รักสถาบัน และเป็นการสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง รวมทั้งสื่อสารข้อมูล การดำเนินงานของภาครัฐ ให้กับประชาชนได้รับรู้ โดยผ่านการมีส่วนร่วม และปรึกษาหารือในชุมชน และพร้อมกันนี้ยังเป็นการรับทราบปัญหาของกลุ่มอาชีพ และบูรณาการการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ของประชาชนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในแต่ละพื้นที่ ทั้งนี้การจัดเวทีสานเสวนา ส่งเสริมการมีส่วนร่วม และปรึกษาหารือ ได้เชิญนางนวลจันทร์รอดสการ ประธานศูนย์การเรียนรู้บ้านครูแดงมาเป็นวิทยากร ในการอบรมการปลูกผักสลัดน้ำนิ่งในกล่องโฟม โดยให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้ลงมือฝึกปฏิบัติจริง ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกรุงเทพมหานคร ได้มอบอุปกรณ์ในการปลูกผักสลัดน้ำนิ่ง ให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ เพื่อเป็นการเสริมสร้างอาชีพให้แก่ประชาชนในพื้นที่ต่อไป
วันนี้ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกรุงเทพมหานครนะครับก็ได้จัดทีมงานนะครับมาลงชุมชน พัฒนาสัมพันธ์สานเสวนาวันนี้ที่มาก็ก็มีจุดมุ่งหมายครับว่าเราจะต้องการที่จะมารับทราบปัญหาที่แท้จริงนะครับของของของประชาชนในพื้นที่นะครับ เอ่อเราก็จะพอพอเราได้ปัญหามาต่างๆแล้วเนี่ยเราก็จะเอาปัญหาเนี้ยนะครับมาประสานงานและบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยแก้ปัญหานะครับให้กับประชาชนในพื้นที่ได้ได้ตรงกับสิ่งที่เขาประสบปัญหาจริงๆนะครับอะไรที่เขาติดขัดเนี่ยเราเราก็จะเข้ามาดูแลเขาแล้วหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราได้ปัญหานะครับ เอ่อ เราพยายามที่จะให้เอ่อในพื้นที่เนี่ย หาปัญหาที่สำคัญที่ใกล้ตัวที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับกับชุมชนของเขานะครับเช่นอย่างกรณีอาจจะเกิดอัคคีภัยขึ้นมา ภัยเรื่องยาเสพติดภัยเรื่องชีวิตทรัพย์สินอะไรพวกนี้ครับเมื่อเรารู้ปัญหามาปั๊บเราก็จะให้ชุมชนนั้นน่ะ มาทำแผนนะครับทำแผนร่วมกับกรมนและก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อ นำแผนที่เกิดที่ได้มานั้นเมื่อเกิดเหตุมาก็สามารถที่จะปฏิบัติได้ทันทีโดยแต่ละคนจะรู้หน้าที่ของตัวเองว่า เมื่อเกิดปัญหาอัคคีภัยแต่ละคนในชุมชนจะต้องทำหน้าที่อะไรบ้างและจะต้องประสานหน่วยงานไหนบ้างและหน่วยงานที่เราประสานไปเขาก็จะรู้ว่าเขาจะต้องมาดำเนินการช่วยเหลืออย่างไรก็ก็วันนี้ที่เรามาแล้วก็มาทำความเข้าใจนะครับกับนโยบายต่างๆของส่วนราชการเองหรือของรัฐบาลเองของกรุงเทพมหานครเองที่จะต้องมาดูแลชุมชนให้รับทราบครับ